ชีวิตเซียนแห่ครับผมบ่อหาน ต้องมีบรรยากาศแบบนี้ทุกบ่อครับผมนั่นคือ ด่านนี้ต้องผ่านไปให้ได้
ไม่นะเขาเป็นไม่นะ สาวถูกไม่ก็เยอะ
สงสัยนะครับมาเหมาบ่อก็ห้าพันเนี่ย เท่ากับเขาจ้างเรามาทำความสะอาดบ่อหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมผมว่า ผมว่าเจ้าของบ่อเขาน่าจะให้ตังค์เรานะเนี่ย เหมือนเรามาทำความสะอาดให้เขาเลยเนี่ย
กินข้าวแล้วลงมาซอยเพิ่น
กินข้าวละลงมาซอยเพลินด้วยน่ะ ห้าเซียนแห่ครับผมตะลุย วัชพืชที่อยู่ในบ่อครับพี่น้อง ดูเหมือนง่ายนะครับเนี่ยทีแรกจะไม่ถ่ายทำแล้ว <laughs> ด่านนี้ ต้องผ่านให้ได้ครับพี่น้อง
ว่าบ่ล้มนะขนาดความยังล้ม
โอ้ยดูเหมือนง่ายครับพี่น้อง กิ่งไม้ไม่ค่อยมีแต่วัชพืชเนี่ยเยอะเหลือเกิน คลิปนี้ถ่ายทำอยู่ที่ บ้านกอกอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง เจ้าของบ่อยืนอยู่ตรงนั้นนะครับผม กำกับดีๆด้วยครับเจ้าของบ่อครับผม <laughs> เจ้าของเจ้าของบ่อยืนควบคุมด้วย เอาสะอาดสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะน่ะ มุมนี้ครับมุมนี้ครับมีเคียวด้วยนะ ไม่ใช่เอาหญ้าไปให้วัวนะครับเนี่ย <laughs> อย่าไปลาบกินเตี้ย
อย่าว่าเนี่ยเอาแห่ห้าวขึ้นเบิดดอกอีกดอกกัน เขาจะเอาบัวขึ้น
เส้นยอดแรงดีนะเส้นยอดนะเมื่อวานก็ไปเลาะบ่อมาแล้วเนี่ย โอ้โห วัชพืชเพียบเลยครับพี่น้อง โอ้โห ดูเหมือนว่า มีก้านมะพร้าวด้วยครับพี่น้อง ถ่ายทำวันนี้นะครับรู้สึกว่าไม่มีฝนครับพี่น้อง แต่ก็ไม่แน่นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ต้องตามดูอีกสักหน่อยครับพี่น้องเขาจะใช้เวลา ขนาดไหน <laughs> ยังสงสัยอยู่ว่าเจ้าของบ่อจะจ่ายตังเราหรือเราจ่ายตังเขาเนี่ย โอ้โห ก้อนนั้นครับพี่น้อง โอ้โห ทำตัวเหมือนเทศกิจมาเองเลยครับหนุ่ม มาทำความสะอาดให้เรียบร้อย มาดูกันนะฮะจะก้อนใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
จ็อกเกอร์
โอ้ ใส่เสื้อสีเหลืองหน่อยครับทำตัวเป็นจิตอาสาหน่อย เอ๊บ เออ โยกเข้าไป เออ เอ๊บ เออนั่น เออ เออ ปฏิโถ มาดูมุมนี้มั่งครับพี่น้อง ระยะทางของท่านนะครับผม เคี้ยวเกาะหญ้าไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ผมนี่ละ โอ้ผมแม่ผมย้ายส่วนเดี๋ยวว่า ย้ายส่วนพาผมว่า จะไปได้
ตอนนี้เวลานะครับพี่น้องอีกยี่สิบนาทีนะฮะแปดโมงเช้าครับผม
หลังนี่ด้วย พระเรามาน้ำมันด้วยส่วน มาหลาย ว่าอยู่ใกล้ห้วยเราจะมันหลาย มันตกเยอะอ่ะ เมื่อเพราะว่าเอื้อที่ผมโทรบอกตอนเช้า เมื่อไปน้ำพอดีสักว่า เบิ่งเบิ่งเพิ่นจับของไว้นะ
พ่อครับพ่อพ่อเจ้าของบ่อครับพ่อเตรียมตัวเอาเงินสดจ่ายค่าแรงเขาด้วยนะครับ ขึ้นวัชพืชขึ้นบ่อก่อนนะ เอ๊ะทำไมจ้างถูกมองเถอะฮะมาเหมาบ่อเขาเนี่ยมาทำความสะอาดให้เขาตีเนี่ย <laughs> มันผิดงานหรือเปล่าเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ยคักเถอะพี่น้องเอ้ย
เรียกไปเจอน้อยเอามันหลายโพด
แซวเจ้าของบ่อครับ
เรียกกันน้อยเดียว เรียกกันน้อยเดียว
ห้าเดือนตายห้าเดือนตายเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่าไม่ใช่ตะลุยหรอกห้าเดือนตาย
แม่นเงาดีขึ้นไงจ้ะ
ครึ่งชั่วโมงจะเซ็ตหรือเปล่ายังสงสัยอยู่เลย
เสร็จพี่เสร็จ โอ้ย
เซ็ตไหมเนี่ย
ดิกอบัวท่านเลยหัวเข้าอีกทีตมอ่ะ ลมอ่ะ ขาจมลงอ่ะ
ไอ้ยา รับจ้างทำความสะอาด ทั่วราชอาณาจักร ห้าเดือนตายห้าเดือนตายเอาไปไหนแล้ววะ เอามีดำด้วยดิ โอ้มีดำด้วยวะ
บัดเฮ็ดนะอย่าเข้าบ่เคยถอนตะเคียนหรอก บัดนี้ถอนก็ถอนบัวหรอก
เท่าเท่าใส่ไปให้กันนะบ่ไปเลยดิ
บ่ไปนักเจ้าบ่เบิ่งแม่ซ้ำแล้วจะมันเกิดหญ้ากันว่า
อ๋อดูลักษณะเหมือนเขาจะยก โคนนะฮะเนาะ ซูมสักหน่อยครับพี่น้อง
โอ้ยล้มหัวยาน
โอ้ยกโคนยกโคนยกโคนของต้น
แม่น แต่มันบ่ลึกแล้วล่ะ ก็น่าถ่วมหัวเลยมึง
เหมือนบ่อที่บ้านเจ้าของนะทำความสะอาดดีๆนะ <laughs> เสียนมิตรชัยบัญชา ท่านเกิดใหม่แล้วครับผม มิตรชัยบัญชา เสื้อสีชมพูนะที่ผมพากไปครับผมชื่อมิตรแต่ผมต่อไปเลย นั่น โอ้ยมุดดำขึงขังแท้วะ ว้า น้ำไม่ลึกนะฮะแต่เราจำเป็นต้อง โคนต้นบัว มันบัวอะไรครับเซมิตเนี่ย
บัวสาย
บัวสาย
บัวแบ้
บัวแบ้
บัวแบ้บัวแบ้
ไม่รู้มันจะแบ้หรือมันจะบู
<laughs> แต่ที่แน่ๆนะ <laughs> เก็บแรงมาด้วยเด้อพี่น้อง <laughs> ด่านนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่ครับผม เออนั่นดันเข้าไปพี่น้อง เออ <laughs>
นี่แหละได้ที่ได้รถ
ต้องตามกันดีครับว่า ทั้งห้าเซียนจะเจออุปสรรคอะไรนอกจาก
เอาบัวขึ้นในน้ำลงไหลนั่น
เอาบัวออก
แม่บอกเขาเอาบัวขึ้นเลยตอน
ใช้เคียวตัด หญ้ารอบๆบ่อ
ไปกวดแล้ว
แต่ละบ่อนะฮะก็จะแตกต่างกันครับผมด่านแต่ละด่านที่เซียนแห จะหว่านก็ต้องเจออย่างนี้ทุกบ่อครับพี่น้อง แต่บ่อนี้นี่
เอาว่าผู้เดียวเป็นเนาะ
นะบ่อนี้ก็จะเป็น บัวแล้วก็หญ้าครับผม
ทุกมื้อนี่เราเป็นตัวตลกจากเมื่อวานนี้กัน ว่านแผลกับเขาเจ็บกัน
ปึ๊บดำลงไม่ <laughs> ดำไปเพื่ออะไรครับพี่น้อง
สำหรับทีมงานแล้ว
ปึ๊บ
ปากเพื่อท้องเพื่อลูกเพื่อเมีย
ดำไปดำไปดำไปเส้นแหบอกว่าเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อลูกเพื่อเมีย เมียคนที่เท่าไหร่ <laughs> ลูกคนที่เท่าไหร่ เอา สู้กันไปครับเพื่อลูกเพื่อเมียของท่านเนี่ย
ตอนนี้ยังทิ้งไว้
ผมว่าเนี่ยเซียนแห่เนี่ยพิมพ์นำบัตรไปหน่อยนะเนี่ย รับจ้างทำความสะอาดบ่อทั่วราชอาณาจักร
อยากซื้อไปจะต่ออะไร เราจะได้เห็นวะ
<laughs> เวลาก็ได้อะ ห้ามต่อนะเวลาซื้อนะ
บ้านผมบ่ต่อหรอกดิ
เออ
ว่าเท่าไหร่มันให้เท่านั้นล่ะเจ้ามาขอแถม โอ้
บ้านโน้นบ้านไผ่นะครับของเซียนหยอดครับผม
หนักกว่าเก่าอีก หนักกว่าเก่า เมื่อวานนี่ขอปลานิ้นจะเอ้ยขอแถมปลาเพชรตัวแน่ท่านยิงตัวไข่เต็มท้องอ่ะตัวเดียวครึ่งโล
เออ
โอ้ยหนักกว่าเก่าอีก
ถ้าต่อต่อห้าบาทสิบบาทดิ เพียตัวยี่สิบบาทสามสิบแล้ว
โอ้ตัวเดียวครึ่งโลคนว่าท่าน
เซียนมิตรชัยบัญชานะฮะก็เดินทางเคียวเกี่ยวหญ้ามาเรื่อยๆครับผม
สองเที่ยมันก็ได้รู้เลย คนใจดีเนี่ย
เส้นทางของท่านเนี่ยต้องรอบบ่อครับพี่น้อง รอบบ่อนะฮะผมชี้ดูนี่ครับรอบบ่อนี่นี่ นี่
โอ้ไม่โดนดอก
ไปเรื่อยๆนี่ครับผม
ไม่โดนดอกน้องนี่ ก็เราไม่โดนดอกน้องทำ ทำนี่บ่ถึงไม่โดน
ผ่านไปแล้วนะครับประมาณสิบห้านาทีนะฮะตั้งแต่พวกเซียนแห่เนี่ยเริ่มทำความสะอาดบ่อครับพี่น้อง พ่อใหญ่เจ้าของบ่อเนี่ยพ่อใหญ่จะจ่ายเป็นเงินดอลลาร์หรือเงินไทยครับเนี่ย ค่าจ้างเนี่ย <laughs> แซวอีกแซวอีกเอ้พ่อบอกว่าเอ๊ะมันยังไงกันวะ จะขายบ่อปลาเนี่ยจะมาต้องจ้างเขาเหรอวะ ยังสองจิตสองใจเลยเนี่ยไปมาจะควักจ่ายให้เรียบร้อย จะลดราคาให้เขาประมาณนี้ครับผมจากสามบ่อห้าพันเหลือเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
บ่แพ้ได้เงินกว่า มาเลยมาครับ
ดูจาก
ซอยเพิ่นดึงผิดไปเลยเรื่องธุระ
บรรดาเซียนแหนะฮะ
เรื่องธุระแล้วมาครับดึงผิด
ก็น่าจะประมาณ
ช่วยกัน
สักหนึ่งเมตรนะครับความลึก เอาดำลงไปแล้วนี่เหรอไม่ใช่เมตรแต่ว่าเฮ้ยนะ เซียนยอดครับ
ครับ
ลึกขนาดไหนครับลูกพี่
ท่วมหัวครับ
ทำไมยืนได้ล่ะน่ะ
ท่วมหัวที่หนึ่งที่สองที่สาม ท่วมหัวที่สาม
เอออยากจะตามทันมุกเนี้ย
เอาผมไม่ได้ว่านั่นเหรอผมจะว่าเองนะทำไมยังอ่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นลงมาช่วยเขาหน่อยนะวัยรุ่นช่วยไหมวัยรุ่น
ผมว่าหัวที่สามเสื้อ
เอาวัยรุ่นช่วยครับพี่น้องวัยรุ่น
เออ ไม่ได้ว่านะ
ถามก่อนหน้านี้นะครับวัยรุ่นก็จะมาช่วยเขาลงปลาครับผมแต่ที่แน่ๆเนี่ยมา เอาขยะออกหน่อย
น้อยเสีย
เออ
ตอนนี้ก็อยู่ใกล้คนเยอะไปคนเขาอยู่มันก็ง่าย
เอออืม เอออืมแม่เว้ย แน่นอนเทว่าเส้นแห่เนี่ย บรรยากาศคืบคลานต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ไกลแล้วพี่ไกลแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะสิ้นลมหายใจแล้วครับ แม่เซียนมิตรก็มาเรื่อยๆครับพี่น้องเซียนมิตรธรรมชาเนี่ย
นี่เขาจังนั้นเนาะ
เขียวเกี่ยวหญ้า
จะยากขึ้นก้อนดี
ในเส้นทางของท่านครับพี่น้อง
บ่ขันบ่
อย่าบอกเจอหนูนะเนี่ย <laughs> ไอ้ไอ้ฝั่งนี้มันมันมีโพงเปล่าเซียนมิตรมีโพงไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่มีโพงแต่ฝั่งนู้นน่ะเห็นเซียนปองว่าโพงเบ้อเร่อเลย มามาดูบรรยากาศ กำลังเข้มข้นครับผม เซียนแหนี่โคตรขยันเลยบ่อปลาที่บ้านนี่ก็ไม่รู้จักทำแล้วเนี่ย
เอาขึ้นแล้วครับเอาขึ้นเดี๋ยวไปก่อนนั่นนี่
มาทำบ่อที่เราจะวาน พ่อใหญ่ยังไงก็สงสารเขาหน่อยนะพ่อนะลดราคาเขาหน่อย สรุปแล้วเขามาเหมาบ่อพ่อหรือพ่อจ้างเขาแน่นอน <laughs> ผมยังเล่นไม่เลิกครับกับเจ้าของบ่อ <laughs> เนี่ยผมทำเพื่อเซียนเซียนทั้งห้านะเนี่ยเผื่อท่านจะลดจากห้าพันเนี่ย เป็นสี่พันเก้าสี่พันแปดในความดีของผมนะครับพี่น้องโอ้โห
ว่าโฆษณาไปที่ละ
เนี่ยใครจะไปรู้ได้นะครับการบรรยายของผมเนี่ยพ่อใหญ่อาจจะคิด ซึมไปเรื่อยเออเว้ยจริงเว้ย เออ กูจะเอาค่าบ่อปลาก็ห้าพันเนี่ยลดให้เขาสักนิดสักหน่อยดีไหม ค่าน้ำมูกน้ำมันอะไรประมาณนี้ โยกโยกมีการโยกเลยครับพี่น้องโยกลากว่ะ อันนี้แค่บอกบ่อแรกเท่านั้นนะครับพี่น้อง บ่อแรกเท่านั้น
เราอยากกินแล้วจะเราลงมาช่วยกันถอนบัว ไม่ใช่แล้วหรอก จะมานั่งดูกันอย่างเงี้ยมันไปแล้วง่ายแล้ว
ค่าแรงวันละสามร้อยครับพี่น้องก่อนจะผ่าน
ต้องดึงติดดินเลยก็ได้
ว่านปลาได้
ดึงติดดินแล้วก็ ย่ำเงาลงไปย้ายคนละ
ทีแรกดูมันง่ายนะพ่อเนาะไม่ใช่นะเนี่ยมันเป็น
กวาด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 ติดดินน่ะ
งัดงัดมาแต่ละต้นเนี่ย
ย่ำเงาลงไป
ดึงต้องดึงขึ้นขึ้นถอน
โอ้มีดเอาพี่เอามีดเอาแก้วมาน้ำเลยเดี๋ยว
เคี้ยวด้วยเคี้ยวจะไปเกี่ยว
มือผมด้วย
เกี่ยวลงมือเกี่ยวหัวเลย
<laughs> ระวังเกี่ยวพิษเกี่ยวถูกเด้อ
ว่าไม่เอาเกี้ยวไว้ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันด้วยเออนั่นแหละใช่ไหม
วัยรุ่นวัยรุ่นช่วยแน่วัยรุ่น
ไปแล้วไปเดี๋ยว
นั่นแหละสุดยอด
ว่า
วัยรุ่นสองคนนะลูกเซียนไหนล่ะวัยรุ่นน่ะ
บ่มีทอดอกเนาะ บ่มีทอสอดใส่กันดอกเนาะ
วัยรุ่นลูกเซียนไหนวัยรุ่น
หลานเซียนหยอด
อ๋อโอ้หลานเซียนยอดนี่ว่าไอ้ย่า
อันนี้รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นเล็กไม่มาวันนี้
อ๋อ
มันจะมีหลายรุ่น
ผมมองแล้วนะตอนนี้ก็จะมีวัยรุ่นมากับเซียนยอดสองท่านนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเซียนคลองกับเซียนแฝดเนี่ยตัดจากกองมรดกแล้วใช่ไหม <laughs> ที่ถามดูเนี่ย <laughs> ไม่หายก็ไปด้วยเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องบอกเหตุผลนะเพราะเราออกอากาศอยู่นะเดี๋ยวเขาจะฟังเดี๋ยวเซียนคลองเซียนแฝดจะฟังนะไม่ต้องบอกเหตุผลนะเซียนยอดเรารู้กัน
ข้ามดาบอ่ะ
เหตุผลก็ยากหยังเขาเฮ็ดงานเนาะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
เดี๋ยว กูให้ดึงไว้ก่อน
เขาหยุดได้แค่เสาร์อาทิตย์
เขาทำงานเขาทำงาน โดยเฉพาะเซียนคลองกันตอนนี้ก็อยู่นั่นน่ะ
โรงเรียน
โรงเรียน
เออเธอ
ทำงานราชการเนาะ
โหลุยหืมหืมอีกอีก
ปลาบ่พอ
หืม
ข้าบดาบนี่มันถูกคอข้าบเคียว
พ่อเอ้ยแต่ผมเป็นพ่อนะผมลดแต่เขานั่นเนี่ยห้าก็ห้าพันเนี่ยเอาอีกเลย โอ้ทำความสะอาดคักแท้วะ
สามบ่อเนาะ
นี่ขนาดบ่อเดียวนะพ่อนะ
แล้วมีหนาอยู่ตรงนี้บ่ครับ
ปลามันสวบอยู่นี่
บ่ไปหยังมันหญ้าเฮาดึงได้อยู่
พ่อก็เป็นคนไทยเราก็เป็นคนไทยคนไทยก็ต้องเอื้อเนื้อ <laughs> เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
เออเดี๋ยวเขาก็มาม่วนกินเลย
เดี๋ยวเบียดเปิดบ่มีหม้องพัดเด้อ
เดี๋ยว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 ผมผมหมดช็อตนี้ผมจะไปชาร์จเนี่ยเพราะว่าแต่ละผ่านไปผ่านไปแล้วสิบแปดนาทีนะฮะ ด่านนี้
เมื่อวานนี่เอาใส่ยันแบดเบิด
เมื่อวานก็ไปชาร์จชั่วโมงนะเมื่อวานนี่นะ
โอ้ยรอเบิ่งยากหลายหมู่บ้านนี่ เอฟซี
เอา
ก็ได้ มันมีเท่านี้วะ
มันกับมันโพดบักรุ่นป่าเบิดบ่เป็นเนาะ
เอฟซีจ้ะ
ชั่วโมงชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีนะที่ผมถ่ายทำเมื่อวานน่ะ
ขนาด บักนั้นมาที่หลังอ่ะ
แล้วเทคหลังเทคหลังมีชั่วโมงนะลูกพี่นะ
แล้วผมกินไปเจ้าแล้วเหลืออยู่สามคนยังกินพาราช
วันนี้หนักกว่าเมื่อวานนะวัน
อร่อยอ่ะ
นั่นน่ะดิน่าน่าจะโอ้โหน่าจะสามบ่อเนี่ยเอาให้หมดเลยนะลูกพี่นะสามบ่อนะ
นี้คอยดู
หัวหน้าใหญ่เซียนเปิ้ลนะครับผมจัดให้หมดเลยปึ๊บ
เอาขวดที่ไหนทุกขวดน้ำ
เที่ยวก็มีดิ
เจ้าก็มีอ่ะ
เซียนเปิ้ลบอกว่าครึ่งชั่วโมงก็จะเสร็จบ่อนี้นะฮะผมเดินคลิปตอนนี้เป็นเป็นเป็นสิบเก้านาทีแล้วครับผม
โอ้แก้วกาแฟเลยนะเอาไปล้างไปกินกาแฟแม่พ่อ
อะไรครับปลานะฮะ
ว่าแล้วเขาเขาดีก็เอาขวด
ปลา
โอ้โหปลาครับผม
หัวขึ้นมาโชว์เลย
ครับผมเซียนยิงฮะเซียนยิงชี้ไปเลยครับผมเมื่อกี้เนี่ยมีเสียงยิงภาคด้วยครับผม
ปลานิล ปลานิลตัวขนาดไซส์สองนั่นไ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 งงาตรงใบบัวพี่นั่นนั่นขึ้นเต็มเลย
ครับปากแดงครับปากแดงนั่นนะปากแดงนะโอ้โห เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับผม
นั่น
ครับนั่นนะฮะ
ไม่สะออนได้ไง
นั่นเลยครับไม่สอนได้ไงครับซูมไปแล้วซูมไปแล้ว
มันจะลุกขนาดไหนปลา จะลุกขนาด
ลงไปแล้วลงไปแล้วพี่น้อง
เห็นไหม
ไม่น่าจะเห็นแล้วครับพี่น้องไม่ได้เห็นแต่ผมเห็นครับผม ครับ ปากแดงๆครับผมเอาซูมกลับ มาดูพระเอกของคลิปก็คือห้าเซียน ตะลุยต้นบัว เอ้ยอะไร
เอียงเอา
เฮ้ยอะไร
ตื่นยัง เต้ายังนี่นี่
เต่าใหญ่อยู่ใส่เอาขึ้นมาน้ำแน่
ไปดูไปดู
มาขอดูหน่อย เร็วเอาขึ้นมา
ยังเตา
เพื่อปุ่ม
เตา
ไปดูไปดู
งัดขึ้นมาเต่าใหญ่ปึ๊บอย่าปากคาบเต่าใหญ่นั่นน่ะ
โซกโซกโซก
โชคแล้ว
เอาขึ้นมาโชคแล้วโชคแล้วมามาห้าเซียน
เอา
วันนี้คนไปเลย สิบตันโอ้โหเต่าใหญ่โอ้
เนี่ย ของเท
น่าจะยกขึ้นทั้งหน่อยว่าโชคก็ไม่ได้เนาะ ฮะมิตรชมันชา ให้มันรู้หน้าที่หน่อย <laughs> ไม่ไหนอยู่ไหนปะ เอาไปไหนหรอ
นี่ไงท้องเหลืองๆไงไงท้องนี่
ไหน
นี่นี่นี่
เอาหาดูสีดำไหนดูมาโชว์มามายูทูบเบอร์หญิงโชว์หน่อย
กล้าจับลูก
ปึ๊บอย่ามังกัดมันนั้นนะไม่เป็นไรหรอก เพราะมันเหมือนกันนะยูทูบเบอร์หญิงโชว์มา ปึ๊บนั่นแหละครับผมขอบคุณครับเต่าใหญ่
พูดตัวเตาเตาเค้กบ่หึหึพ่อ้
โอ
เตาเค้กบ่
บางคนเขากินนะเต่าอ่ะบางคนเขากินพ่อกินหรือเปล่าเต่าอ่ะ เสียนแหมีใครกินเต่าไหม
ตัวละพันก็ไม่กิน
กินแต่เตา
<laughs> เออใช่ผมเห็นเนี่ยเออ
ตัวละพัน เอาคำละพันก็ไม่กินครับ
ไม่ใช่หรอกเซียนแห
เสียนเสียนป่องเนี่ยที่ไปอยู่บ้านเอ็นนะนะนรเวียงอ่ะ
คำละเลยล่ะคำละพันก็ไม่กินครับ
บ่เชื่อดอก
มีจะปล่อยปลาครับปล่อยปลา
อีหลีอยู่ในนั้นพากันมักกินเต้าเบิดแล้วล่ะ
อืม
โอ้เต้าไงอ่ะ
ดูสิครับต้องตามที่ว่านอกจากเต่านะฮะจะมีอะไรหรือเปล่าครับผม
มาเตาไงหรือเตางับ
อืม ดำลงบีครับพี่น้อง โอ้
เดี๋ยวมาก่อหำผม น้ำหน่อยอ่ะตรงนี้ก่อนึงใหญ่เลย
อะไรอะไรตอดตอดอะไรตอดตอด
อะไรอีก
อะไรอีกอะไรอีก มีตื่นเต้นหน่อยได้ไหมนอกจากเต่าอ่ะ งูเหลือมงูหลามนะควักออกมานะ
ถ้างูเหลือมนะ
ฮะ
คือสิบ่ลงดอกเนี่ย
ฮะ มีไหมงูเหลือมงูหลามนะ ควักออกมาแงะออกมาให้ดูหน่อยอ่ะ เซียนวัยรุ่นวันนี้เราจะมีเซียนวัยรุ่นหว่านปลาด้วยนะครับ ต้องตามนะฮะจะมีหรือเปล่าเซียนแห
สะพานสะพานควายน่ะ
อันนี้แม่ยัง
เขาถ่ายเขาถ่ายเขาถ่ายถ่าย
นี่
อะอะไรอ่ะ
ควายไหน
ไปตึ๊บ
โอ้จับปลามือเปล่าครับผม
ไปตึ๊บ
จับได้ยังไงครับผมปล่อยไปแล้ว
เขาเรียกปากกา
นั่นเห็นไหม
น้ำมันมาเนาะเป็นไงเนาะมันมาน้ำน้ำเลยเนาะ
เริ่มปลาขอนเขาเริ่มมา
ปลาคอนเขาคอนเขาแล้วครับพี่น้อง
บุปะบุปะแล้ว
นี่จังไอ้สะพาน ควายกับสะพานหมู
ถ่ายไปแล้วนะครับยี่สิบสองนาทีก็จะประมาณ ครึ่งบ่อครับพี่น้องที่จะเอาวัชพืช
เขาต้องไปพูดให้เบิด
ออกจากบ่อครับพี่น้อง
เป็นไงเป็นพูดสองบอกกัน เป็นบอก เอาบ่ทันบ่ได้ดอก แล้วเสียเวลาไปพูดอีก
มาแอบแซบห้าคนก็ทำไงได้ล่ะครับพี่น้องเอ้ยเหนื่อยห้าคนน่ะ น่าจะแอบแซบสักสิบคนนะสามบ่อนี่นะ
ตัดตัดตัดมันนี่นะตัดมันนี่ได้เขาลืมพูดตัดมันเนี่ย
เซียนมิตรเชยบัญชาก็เกี่ยวเกี่ยวไป เอาหญ้าไปเด้อไปให้วัวด้วยน้ำแน่เด้อวัวเด้อ นู่นน่ะ
พูดแต่มันท้าแป้งแต่งตัวอยู่
<laughs> ใครมาทาแป้งแต่งตัวอยู่สิ
เออจะพูดกวดน้ำไหลดิ
ผมชอบนะฮะบรรยากาศแถวๆนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านนู้นเป็นป่าครับพี่น้องมีวัวด้วยครับผม วัวน้องวัวมาดูเส้นแห่หน่อย มาดูเส้นแห่หน่อยก็ทำอะไรกันนะ น้องวัว มาดูเส้นแห่เร็ว มาให้กำลังใจเส้นแห่หน่อย น่าจะจบอยู่ประมาณมากกว่าสามสิบนาทีนะครับ
ไม่ใช่ปัญหาครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหาครับ
ขาลุยไม่ใช่ปัญหาหรอกแค่นี้
ครับผม ผมก็หน้ามือถ่ายทำให้ผู้ชมดูไปงั้นแหละครับผมให้ผู้ชมติดตามมีหลายๆคลิป
โอ้ไข่เต็มท้องเลย
โอ้โหไหนดูไหนดู
ไงอ่ะ
ปลาอะไรปลาอะไรทั้งปังโชว์หน่อยนะ
ปลากาปลากา
โอ้อยู่ในป่าอยู่ในหญ้าครับพี่น้อง
ไปตึ๊บ
ไปตึ๊บใส่กระเป๋ากางเกงไปเรียบร้อยครับผม
ไปหัวปากกา
เป้าเป้ากางเกงเป้ากางเกง
นี่แหละครับไม่ใช่สมคิดเด็ดในรุ่นนี้มึงเน้ำยุบวาบมาแล้วว่า
เออเอา เอาให้มันมาเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้เด้อ
เอาดันตัวนี้เข้าไป
จะคอยรุ่นนะครับผม
ผู้ใดว่าเตามันซ่าวะ
ถึงจะเป็นนินคำเดียวก็แล้วแต่
ต้องวัยรุ่นสร้างตัว
โอ้เขาจะไปไว้ติดอยู่ในพระเขา
อันนั้น ไปบ้านแล้วดิ ถ้าเห็นได้โชคบอกไอ้โชคมา เด้อ
เราจะจะทำความสะอาดทีละบ่อใช่ไหมฮะแล้วค่อยหว่านหรือจะทำบทครับ
อีกสองบ่ออีกบ่อนึงก่อนพี่
อ๋อครับผม
ไปทำบ่อที่สามก่อน
ครับ
แล้วถึงกลับมาหว่านครับ
อ๋อ ผ่านหลายด่านครับพี่น้องกว่าจะได้ดูการหว่านครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมซูมไปฝั่งนู้นครับพี่น้องจะมีวัวสวยด้วยฮะ
โอ้ ขอเด้อเสาเลยวะ
วัวนู่นนะ เอ๊ะวันนี้ปกตินี่
ขอที่เสาเด้อ
วัวนี่จะอยู่
ขอที่เสาเด้อ
ตามลำพังครับพี่น้องก็สงสัยนะมองมา
บนลำบาก
ทางของเรานะครับทางเส้นแห่เนี่ย
กล้าลำบากใจไปแล้วหรือว่า
เอ๊ะ ทำอะไรกันเนาะทำอะไรกันวะเดี๋ยวเส้นแห่
ถึงไงอ่ะ
เอ๊ะบรรยากาศด้านนู้นนะครับพี่น้องเดี๋ยวผม ออกนอกเส้นแห่สักหน่อยครับพี่น้อง แต่นี้ก็จะเป็น อันนี้คลองน้ำอะไรครับพ่อเนี่ย ออกทีดิ พ่อคลองน้ำอะไร
ท่าตะการ
ฮะ
แล้วตรงนี้มันก็เอิ้นฟ้อง ท่าตะการ
คลองท่าตะการครับพี่น้อง
หนักใจเลยล่ะ
ก็จะมีวัวเลยครับ วัวกี่ตัวชัดๆดู
ว้าบ่เบาประเด็นเนาะ
โอ้บรรยากาศแถวนี้เว้ย นั่น
เอามือแง่ไป
หายโยกัน
น้องวัวน้องวัว
พูนมันลงไปพูนแล้วเต้าน่ะ มันบ่มาอยู่ไหนแล้วมันสูงลงไปพูนแล้ว
ชอบบรรยากาศที่นี่ยังเลยฮะซูมไปอีกหน่อยดินู่น คลองท่าตะการ
อำเภอจตุรัสอำเภอบ้านกอกบ้านกอก
ฮะคลองท่าตะการอำเภอ อ่าบ้านกอก อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ จากลาความยากลำบากด่านนี้ต้องผ่านไปได้ห้าเซียนแห่ครับพี่น้อง พบกันใหม่ คลิปหวานครับพี่น้องตาม